ว่าจะไปหาซื้อร่างกับอัน
สวัสดีครับปันปัน สวัสดีพระเอกต้น สวัสดีน้องจิน
ครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อได้แล้วคุณอ่ะไปตักเอา
สวัสดี
ที่ผมมักสุดๆก็คือ
น้ำยาน่ะ
คุณสู่สายใย
น้ำตายศรถไฟผูกแขนเข้าไปนะครับ
อันนี้ครับ
น้ำยาตักเองนะพี่
สิวไม่หายดีขึ้นใหญ่แล้ว
ตักเองเหรอ
ใช่คุณอ่ะสีน้ำยาเลย
แต่ก็ว่า
แซ่บสุดน้ำยาหนูกินมาแล้ว
เพิ่นไปว่าเพิ่นไปฟังขนาดใดก็บ่คือต้นนิมนต์เช่นลองได้ล่ะ
ฮะ
มันกินน้ำยา
อ่ะ
นี่
ปลาแดก ผู้ใดว่าเลยนี่
ต้นไหนลอง
อืมหลายคนอยู่
อย่าคล้องว่า
ขยับใน VO พี่หน่อยดิ
อะไรนะครับ
ขอน้องอ่ะ cover
กอด
ก่อน
น้อง กอดน้องให้
เออพอใจพอใจ
อ้อมแขนป๋าหมดมีแต่ขี้เตา
ขี้เต่า
อยากลูกคู่ไม่ต้องเสือกได้ป่ะ
ในคลิปนะป๋าในคลิป
จดหมายสามซอง
ไม่เป็นไร
ป๋าจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
แสดงชิ้นแรกปี 2541
อ่ะปันปันเอาหน่อยนะก่อนน้องสักท่อนหนึ่ง
อุ้ยบ่กล้าร้อง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอา
เพลงนี้มันก็
ตัวแฟนดีกว่าตัวแฟนใส่
หน่อยเอาหน่อยนะ
โดนๆให้ลอง
ตัว
อย่าฟัง
อยู่ครับจดหมายสามซอง
แฟนว่าจังไดจึงลอยมาได้ทุกวัน
หมายไว้มีสามซอ
ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด
ง กันห้าม
เอางานบังหน้าแม่นบ่
แมนยู
หรือเอาหยังน้อบังใจ
สุดยอดเออเสียงเพราะมาก ต้นฉบับมาหน่อยดิ
มีป้ายยืม
ต้นฉบับกลัวแล้ว
ต้นฉบับเอาเท่าไหร่
มี
ต้นฉบับ
ตัวแฟน
ปืนแต่งงาน
ก็จะบับลูกจินหรอก
อาจินต้นฉบับ
น้อง โอ้
มาเดี๋ยวก่อน
ผม ผูกเนื้อ
ใส่เสียงไหน
อ่ะอาจิน
ทอง
ตัวแฟนหน่อยอาจินนะ
น้ำตานองรีผูก้แข
ร้องไม่ได
เอาหน่อยดิเอานิดนึง
น
หนูร้อง
ตัว
สมกันเจ้าสาวเจ้าบ่าวสูงยาวเราสวยมาดแมนเราครับ
ไม่ได้ หนูไม่ใช่นักร้องหนูเป็นหางเครื่อง
อะไรนะ
แฟน
บันนอกจริงๆเลย
แท้พอดีงาม
แดนเซอร์
แดนเซอร์
วันแต่งงา
เพลงหมอลำอัน
น
ไอ้
เพลง
น้อง
อ่า
หมอลำเก่า
คนจันทร์เจ้า
นะ
ตัวแม่
บ่าวทางรู
อร่อยฮะ
นี่
้ตัว ยกชามถ้วยเข้าครัว ตักต้มแกงแบ่งล้น
นี่ก็นางเอกนี่ก็นางเอก
นางเอก
ลาม
นางเอกทั้งวงเลยค่ะ
เอาอะตักให้หน่อยตักให้หน่อย
สำคัญเจ้าสาวเจ้า
เจ้าน้ำอะไร
น้ำ
บ่าว
น้ำปลา น้ำ
น้ำ
เห็นเราเขา
น้ำอันนี้
น้ำเองอ่ะ
เหมือนทานแต่งเธอคนงาม
มา
พี่ยอมตรอมใจ
ไข่
ฮะ
ไข่ไข่มีไข่
โซะเดี๋ยวพี่ไปเอาเองเนี่ย
คนหัวใจ น้ำตาหยดรถไฟผูกแขนผูกให้แขนของน้องเส้นหนึ่ง
เอาใส่น้ำมาละ ฮะ ฮะ
จุดปะปึงสองเส้นใจว่า
มามา
เลย
อ่ะ
เลย
ใส่น้ำเดียว
อาจ
นี่น้ำอะไร
ที่ว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
น้ำปลาร้าต้ม
เขามีแฟนคนรวยมีเงิน
น้ำปลาร้าเนี่ยดีนะอร่อย
เออเป็นแฟนว่าตกทางไปผูกแขนแขนกันทางว่าวันเดินตามใจหมด
แค่นี้อะ ไม่มีอะไรปรุง
แม่นแล้วก็ใส่นี้
ตาย
ใส่เลยใส่เลย
คนรถไฟผูกแข
เรียนลงไป
น บอกกดบ่ได้มือมันไป
เนี่ยเดี๋ยวให้ฟังก่อนน้องแน่นๆท่อนหนึ่งนะอ่าต้นฉบับ
มังกากมางานหอก
ฮะร้องได้ปะ
ไปแล้วไปแล้วบ่สั่น
ลองได้อยู่ครับ
โอเค ขอบคุณมาก ต้องถามมาก่อนนะร้องได้ไม่ได้ อารมณ์เขาไม่แน่นอน อ่ะ
แรง
ม้วนม้วนต้น
ไปแรงไปฟังเลย
โอ้ยอยากกิน อยากกินอันนั้นไหมไข่ไหม
อ่ะแม่ค้าจ๋าม้วนม้วนต้นฉบับร้องสดเลย
ไข่ไหม
อ่ะ มาถ่ายเลย
โอ้เฮีย
อ่ะ
เฮียสนอ
เอาเลย
เจ้าของผลงานเพลง
อ่าอ่าได้
น้อง
อ่ะเอาละครับ จากคุณสู่สายใยก่อนน้องแน่นๆต้นฉบับ
เอาหรือยังหนูจะลองแล้วเด้นี่
อ่า เอาเลย เมื่อกี้ตั๋วแฟนไปแล้วน้อง
เอาละเด้อเอาละเด้อกล้องละเด้อ
นางเอกปันปัน อ่า
เจ้าของโตดเพลง
ป๊าดกล้องแม่ก็สวยแท้
TikTok
เด้อ
แต่งหน้าให้
อันนี้ก็ยังตกใจกับของเนาะ
อุ้ยงามปะล่ำปะเหลือ กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆอ้อมแขน ของอายมันมีไออุ่น เสียงแหบๆยามหนาวใจ
อ่า
รู้ไหมฉันต้องการคุณ โอ้ยบ่ไหวแล้ว
ต่อ
ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมให้ที
เออเสียงแหบเสียงแหบเป็นไข้
เสียง เสียงหนูแหบ
ขนาดเสียงแหบยังม่วนเลย
เสียงแหบ
แหบคักแหบแน่
แหบแน่นอน
ยังเล่มอยู่
โชคดีนะที่เห็นศิลปินมานั่งกินในร้าน
ลอง
มาเด้อพี่น้อง อุ้ยกล้องสวยคัก
มันอารมณ์ดีมันเบิ่งกล้องนี่มันยิ้ม
เออ อารมณ์ดีกล้องนี่เบิ่งเห็นยามไหนยิ้มยามนั้น
ไม่อารมณ์ดีเพราะอะไรหลับมาตลอดทาง
คนละท่อนมาสิ
สวัสดีพี่น้องทั้ง TikTok
หลับมาตลอดทาง
ไปตรงเลยนี่
มันต้องใส่ผักเด้อ
ผมต้นวิมลชัยครับ
เนี่ย
ใส่ผสมเลย
เดี๋ยวให้แถมให้เพลงนึงต้นฉบับ
ลองลองเพลงของไอ้สอนไอ้สอนทิมชัยครับลองเพลงไอ้สอน
ร้องเพลงแก้บอสโจ อ่า ต้นฉบับเนี่ยน้องปันปันร้องเพลงแก้บอสโจไอ้สักท่อนนะปันปันจ๋า
จบแบบเท่
ก็ไม่เอายาวดีๆเอาดีๆหน่อยเอาดีๆหน่อยเอาของจริงเอาของปลอมมา อ่ะ
ๆอันมันเสียงแหบมันหลองบักมวนก็เพิ่นดอก
อันนี้อ่ะท่อนก็ได้นิดหน่อย
อ้าเพชร
ต้นฉบับนะต้นฉบับร้องแก้บอสโจนะน้อง
เหมือนโดนบังคับร้อง
นี่อยู่ทาง
ปันปัน
เพลงไงก็ไม่รู้
นี้
เออ
ฮะ
จบไปประเทศต้มฉบับ
อ้าวขึ้น
อ่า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 
จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสอง
อืม
เห็ดตาคือเรานำ
เฮา ยินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงลุ่ม
โอ้ยสุดยอดเลยน้องจิน
อืมเสียงพี่ปันนะนี่
เออ
อืม
เนี่ย
พอแล้ว
ไม่ มันจะมัน
เอามันขึ้นหาล่างสั่น
มันมันจะเพาะกับต้นฉบับแล้วนะ
นาล่าเขาล่าเขาไหมเนาะ
มันนะมันจะเพาะกับต้นฉบับนะ
อืม
ใครต้นฉบับ
จริง อ้าวน้องปันปัน
บอสโจเหรอ
น้องปันปันไง
อ๋อ แล้วไป
เออเออ
โอ้ยไปบอกถึงบอลแล้วนอนเหรอ
อืมปันปันเขาร้องพ่ออยู่แล้ว
โอ้ย
ล้านกว่าวิวแล้ว
ปีหนึ่งล้านหนึ่ง
เอามากิน
เอาเอาเขามาไป
มีคนไปคอมเมนต์ไหมพี่สุ
ไอ้เขามาไป
หืม
ฮ่าฮ่าฮ่าปีหนึ่งล้านหนึ่งพะนะ
อืม
เออ
ไม่
ไอ้
แบบเว้าแบบเยอะๆไหม
ไอ้ข้างนอกหน้าเขามาไป
แล้วทำไมอ่ะ
สวัสดีพี่นันจาค่ะ
ตลก
อืม
เนี่ยนางเอกสาวน้อยนะ
ต้องไปหากินข้าวกินน้ำ
น้องปันเนี่ย แฟนคลับ FC เยอะ
อีหลีบ่เล่าอีหลีบ่
อันนี้ก็สู่สายใหญ่
ไม่ใช่ช่องปลอมเล่า
ต้นฉบับก่อนน้องแน่น
ถ้าเป็นช่องปลอมโทรมาดีใจก็มาถามมัน
ไม่ต้องใส่ผักด้วย
ๆอืมใส่เลย
อยากจะลองเพลง
อืม
เราเพิ่นหัวแล้วขอมาพอพอดี
ตามซอง
กินไม่เป็นเลย เพิ่งเคยกิน
เอาลูกเขาว่าเขาถือช่วงแล้ว
ส้มส้ม
เพราะว่าเขาก็คงอยากติดตามไหมเพราะว่า
ต้องเอานี้ใส่ด้วย
คงได้ยินมาว่ามีคนร้องเพลงนี้ก็เลยอยากถามว่าเพิ่นเป็นผู้ใดร้องจั่งซี้นะคือเฮ็ดให้ต้นฉบับนี่ลืมไปเลยว่าผู้ใดร้อง
เอาเอาของมา
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่นันจา พี่นันจาส่งอะไรส่งน้ำหอมมา
มือแรงลองเพลงอันนี้ตัวครับ แกงเรื่องจานสังหารใจ
น้ำหอม
เพลงต้นก็มีเพลงของเขานะ
หมอลำออกฉากที่สามครับ
เพลงต้นก็มีเพลงเขา
ฉากเทวดา
โอ้ยฉันอยู่บนหัวดอกฉันเบิ่งโซ่เพิ่นละ
ออกนั่ง
เพลงเพลงเพลงต้น
พระเอก
เพลงต้นร้องเพลงเพลงต้นเนี้ยเออเอาเกินสักท่อนก็ยังได้เขาฟังอยู่ เพลงร้องได้ไม่ดีอ่ะออกเพลงต้นเนี่ย
แกงเรื่องจานใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อยากกินน้ำเย็นๆน่ะ แต่ว่า
ริมเนอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปจัดการให้
ตบมือหน่อยครับ
ปรบมือเลย
อ่า
วันนี้ที่แกงเลิงจานทรมาน หัวใจแท้นอ
โอ้สุดยอด
นัดอายมาคอย
ปกติเอ้ยบ่กินได้
แต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์
แต่ว่าเอ้ยอยากกิน
โอ้โหต้นเสียงขนลุกเลย
คอ สวีทกันหวานมันอีออ
โอ้ย สุดยอด
บอกแค่เลยหนอ สายตาคนมอง
โอ้โห
โตเสียงน่ะ
ละบอสงสารแน่บอ
ต้นฉบับต้นฉบับ ต้นฉบับครับอ่าเพลงหมอลำครับ
น้อง สายตาอ้ายที่เลี้ยวมองยามเห็นน้อง นั่นควงสาย
โอ้น้องปันขอบคุณมาก
ละเบิงวิวแกงบ่สดใส เจ็บในในอกข้างซ้าย เห็นเป็นอายเวียดไหลเขา
อ่ะเพิ่นคือเอาเปรียบหมู่แท้คนอื่นเขาซื้อบัตรเขาจังได้เห็นหมอลำแหมอันนี้บ่ได้ซื้อบัตรนั่งเบิ่งซื่อๆนี่แหม
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ อ่า อ่าสุดยอด
แค่นี้แล้วแค่นี้แล้ว
เพลงเขาเพลงต้นฉบับ ครับแฟนคลับ FC บรรยากาศทั่วไปของการเดินทางก็ได้มากิน
ถ้าพากันในที่พักไปนี่
ขนมจีนน้ำปลาร้าอร่อยมากอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่ไหนอะ
บ่สิไปปั๊มน้ำมันนี่เพิ่นว่า
อืม
อ่าอ่าอ่าโฆษณาเลย เดี๋ยวมี
น้องแบมข้าวปุ้นน้ำนัวบ้านต้อง น้ำนัวบ้านต้องค่ะ
อ่าน้องแบม
ข้าวปุ้นน้ำนัว
เขาพูดน้ำนัว
ค่ะ บ้านต้อง
น้อง
บ้านต้อง
บ้านต้อง
อ่าบ้านต้องค่ะ
น้องแบมน้องแบม
ร้านน้องแบมค่ะ
น้องแบมโอเคฮะนี่แม่ค้าสาวสวย สาวโสด ติดต่อได้ทางทางไหนผมไม่รู้นะ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับแฟนคลับ FC ติดตามป๋ามดอยู่ยาวสวัสดีครับ